สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเบญจกายก็นำภาพการขายสบู่บรรยากาศรายวันนะที่มีความน่ารักน่ารักนะแล้วก็ความน่ารักน่ารักหรือว่าการขายของป้าเบญจกายไม่ได้เลือกเวล่ำเวลาเลยนะนั่นคือเมื่อไหร่ที่ผู้ใช้ของหมดนะก็มีความ จะต้อง ประมาณว่าขาดไม่ได้นะไม่ว่าจะเวลาไหนถ้าเกิดว่าป้าเบญจกายสามารถที่จะหยิบสบู่ให้ได้นะผู้ใช้ก็มาถึงหน้าโรงงานเหมือนกันนะเธอเป็นทั้งผู้ใช้นะที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วก็เป็นผู้ขายด้วยนะมาตอนเย็นแล้วก็บอกว่าอยากได้สิบก้อนนะเดี๋ยวจะออกไปเอาเดี๋ยวนี้เลยนะป้าเบญจกายก็จัดให้นะแล้วถ้าสังเกตดูดีๆไฟอาจจะมืดหน่อยนะสังเกตดูดีๆเธอไม่ใช่คือใครอื่นเลยนะนั่นคือครูปุ้ยนั่นเองนะครูปุ้ยที่ทำรีวิวที่แบบว่าโดดเด่นมากเกี่ยวกับสิวที่แพ้นะแพ้อ่าแพ้อาหารในช่องท้องนะแล้วก็มาเห่อที่ใบหน้านะตามตัวจะไม่เป็นอะไรแต่หน้าเนี่ยคือสิวจะเห่อขึ้นแล้วก็คุณหมอบอกว่าเธออาจจะต้องเป็นสิวไปตลอดชีวิตนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะเพราะว่าสบู่เบญจกายตอบโจทย์ของเธอได้อย่างดีเธอสามารถใช้ได้อย่างเป็นระยะเวลายาวนานแล้วหน้าก็ไม่แดงนะหน้าไม่แดงตากแดดแล้วไม่แสบนะนี่คือสรรพคุณที่ของเราที่เป็นธรรมชาติแล้วเรากล้าพูดว่าสบู่ของเราขึ้นแท่นสบู่ที่ดีที่สุดได้เลยนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกับป้าเบญจกายใหม่ค่ะขอบพระคุณที่ฟังจนจบนะคะบ๊ายบายค่ะ